สบายดีสบายดีพี่น้อง มาพบกันอีกแล้วกับสองสแลบนาซุนหนึ่งเนาะพี่น้อง อยู่ไฮอยู่นาคือเก่า <laughs> เพราะว่าเขาเฮายังบ่แล้วเนาะพี่น้อง
อีกทิศหนึ่ง
ยังอีกธงหนึงพุ่นนะพี่น้องก็ยังยังบ่ทันละแก่เนาะธงนี้ก็ยังบ่ทันละแล้วเนาะพี่น้องประมาณอีกทิศหนึงเนาะพี่น้องจังแล้ว เบิ่งอันมื้อนี้นะคืมเด้อพี่น้องเบิ่งส่งพ้นคือสิมาแล้วใกล้สิมาแล้วพี่น้อง แต่ว่าก็สิเกี่ยวคือเก่าเนาะพี่น้องเกี่ยวไปเทื่อละน้อย บางส่วนก็ตัวที่ว่าเฮาเกี่ยวแล้วบางทีช่วยจังน้อยก็สิมัดกุเลยเนาะพี่น้องอย่ามันห่ำมันแห้งบ่คักกะไข่กว่าฝนตกค่ะมันเปียกกว่าเก่าได้เนาะพี่น้อง
เพิ่นถือธงอันนั้นมาจะเพิ่นถือหรือบ่นะ
มามื้อนี้กะ มีอาหารทะเลพร้อมเนาะพี่น้อง มีอาหารทะเลมาพร้อมสแลซื้ออันหนวดหมึกแล้วก็กุ้งเนาะกุ้งสามสิบพันซื้ออันหนวดหมึกนั้นโลปลายเนาะพี่น้องมาลวกกิน อยู่ลาวบ่มีทะเลแต่ละแต่ว่าได้กินอาหารทะเลอยู่เด้อพี่น้อง พอพอมาหอดกัวจ้ะ
โอ้ยใส่ลายอยู่ใส่จำนวน
ใส่อีกแล้ว
ใส่จำนวนหนึ่งเอาลวก
เนาะพี่น้องเอาลวกกุ้งก่อนแม่
อืม
นี่ ล้างเรียบร้อย มีกุ้งนำหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง แต่ว่าเราสิลวกกุ้งไว้ก่อนเนาะถ้าถ้าเราบ่ลวกไว้นะมันสิเปื่อยเนาะเพราะว่ามันเป็นอาหารบ่สดค่ะ
บ่พอ เอาเอากุ๊กวีด้วยทาง
อ่าใส่น้ำลงไป อยู่ไร่อยู่นากันแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย กินไป
ประหยัดนะ
<laughs> เอากุ้งลงก่อนได้ไหม
เออเอาลงก่อนกัน
เอาปลาแล้วก็เอาปลาหมึกลงนำหลัง
ถามว่าเสียลงบ่ทีนี้เอา
อ้าว เอาลงแล้วเนาะพี่น้อง
ลวกเลย
เอากุ้งลงก่อนเนาะนี่
เบิ่งจองมาก
ประหยัดน้ำเนาะเด้อพี่น้องเพราะว่าเอาน้ำกินต้ม
อยู่ท้องหน้าแบบบ่ประจักเลยค่ะ
<laughs> มาท่งนาเราแบกน้ำมาหลายบ่ได้เนาะพี่น้องมันไกลหนักพร้อมเครื่องก็หลายอีก
หาบกันยังอยากตายเลย
อยู่ไร่อยู่นามันมีบ่ครบคืออยู่เรือนนะพี่น้องมีส่ำใดเฮ็ดไปส่ำนั้น ลวกไว้เนาะยันเพราะว่าเผื่อมาฮอดเรามันก็บ่สดอยู่แล้วเนาะพี่น้องจักหน่อยปะไว้มันก็สิเปื่อยไปอีกเนาะ
บ่แม่นเลยไหมหรือเปล่า
บ่อัน คืองามอยู่
อ้าวพี่น้องเริ่มเปลี่ยนสีของกุ้งมันก็บ่ได้เปื่อยคักเนาะแม่
อืมบ่
เราไปเอาตอนเราเอามาใหม่ๆเลย
อืมงามอยู่ กุ้งน่ะ
มันก็ยังสดอยู่ถึงว่ามันสิบ่สดคักกะ
อยู่กับซ้ำนี่แล้วหัวมันบ่ได้นี่
งามอยู่ได้พี่น้อง อืม ก็ส่ำนี้แหละเผื่อมาฮอดเราบ้านเราบ่ได้มีทะเลเด้อ <laughs> วี่อะ แล้วก็เอาปลาหมึกลวกลงอีกเนาะพี่น้องลวกปะไว้เนาะปลาหมึกแล้วก็ลงเกี่ยวข้าว
เอามา เอามา
พ่อใหญ่มันกวามเกี่ยวจนสิสุดหน้าหนึ่งแล้วมึงดู <laughs> เรายังทันละลงแต่เที่ยง
ฝนสิตกห้ามหัวอยู่ดอก
ครึ้มเด้อพี่น้องฝนต้องตกห้ามหัวแท้ๆมื้อนี้ เอาเนาะพี่น้องส่ำนี้ก็สุกแล้วล่ะ
ตักใส่ถ้วยแม่นะ
ตักใส่จานตักใส่ถ้วยแล้วแต่ใส่ใส่ก็ได้ มาเบิ่งสีมัน กุ้งมันก็บ่เปื่อยคักเนาะพี่น้องเพราะว่าก็จะเอามาใหม่ๆเมื่อคืนนี้สะเหละก็ไปเอามาก็เอาเข้าช่องฟรีซไว้เลยเนาะพี่น้อง
มันก็บ่ติดคือในทะเลแหละ
<laughs> เพื่อสิมาฮอดเราเนาะ
เอาขึ้นฮอดก็บ่พอฮอดชั่วโมงมันก็ตายแดดแดด
นี่ โอ้ลมเว้ย
บ่เมื่อยเด้อมื้อนี้เด้อเกี่ยวข้าวย้านแต่ฝนตกเท่านั้น
ครึ้มครึ้มซื่อๆไคอยู่ได้ฝนบ่ตกไคอยู่ มาแต่ลมก็ได้ <laughs> คันบ่แดดก็
บ่แดดให้ลมเป่าอยู่เบิดมื้ออันนี้
นี่พี่น้อง
โอ้งามอยู่เด้อ
กุ้งงามอยู่ได้นี่
บ่แม่นฟูว่านั่นนะ กันเราบ่คิดอยากกันไปกินลองเบิ่งเสื้อ
หอยแมงภู่นะ
อืมกันบ่คิดอยากอยู่ได้แล้ว
อบ
อยู่ละหนึ่งน่ะกินสองโลนะก็อยู่ซื่ออยู่บ่
อบ
อบหอยแมงภูน่ะ
มันจั่งแซ่บเนาะแม่มันจั่งนัว
อบใส่อันน่ะ
มากัง
ใส่เครื่องอบบ่แม่
กังกินแม่ก็อยู่ซื่ออยู่ของแบบคือหอยซบนกเนี่ยเนาะเพราะอยากว่า
เครื่องอบแล้วก็บัวละพา
มันจั่งหอมเนาะ
กินหอยแก้งดีกว่าดอกสิกินหอยนี่คือในใจว่า
นี่ทางนี้เกี่ยวข้าว
ซีมบังหลบแล้ว
อารมณ์บ่มันนั่น
ใส่ปลาหมึกนะเอาลงโลดปลาหมึกนะจะบ่เติมน้ำบ่
คือผักอยู่ดอกยำเลยเนี่ย
บ่
เอาเอาใส่
ลูกก็เสียบกลัวแหละ
นี่เป็นโตเลยพี่น้องเป็นหนวด
มันก็ใหญ่กว่าพี่กว่าอีกเนาะ มันคือหอยซบนกเขายานรสชาติมันคือ
จิ้มอย่างงี้ลงก่อน
สิ่งหงิกๆเฮ็ดแบบประหยัดน้ำ
หอยซบนกเนี่ยมันคือการแบบคือหอยเขาไปงมตะกี้น่ะ
เพราะว่าเอาน้ำกินต้ม
ตายแต่สีมันซื้อได้ คือเรา
นี่
บ่เจ็บแต่ว่า
ต้ม
อันคือบ่เห็นอันตัวยาวๆมันนั่นแหละ
ตายแต่นี่ตัวแค่มันจะเบื่ออยู่ครับ
ฮะเอามันโหดข้าวอยู่หลุม
ตัวนี้
ที่เราขึ้นเมื่อเย็นแม่เขาว่าสิได้ขึ้นเมื่อเย็นนะมัน
นี่ นี่เนาะพี่น้อง
เห็นกิโลทีเราเห็นอยู่มันกิโลทีบางกลาง
ค้างไว้แล้วก็ มีป๊อกเตรียมเครื่อง
ขี่รถถีบออกกำลังกายบ่
ลงเกี่ยวข้าวเนาะ
เอาว่าสีเพิ่นเนาะว่า
ไปพี่น้องเกี่ยวข้าวถาซ้ำปลาหมึกสุก อย่าละดิ คือกระตุ้นแมงมันออกด้วยพี่น้อง มันหลบมันมันต้องเออมันเด็กนะ
พวกหนึ่งตัดมาทั้งเข้าพวกหนึ่งตัดไปทั้งพวกหนึ่งตัดลงตะวันตก
ได้ ยังบ่เขายังบ่อัน ตอนนี้นายจักว่าบ่มาว่าจักมันพี่น้อง บ่เกี่ยว
เอามือ
คงเกี่ยวข่อยแล้วมันเกี่ยวมันแน่
เอามันนะ บ่เกี่ยวละอันเกี่ยวดำอัน
มันนี่เกี่ยวแม่ตัวมาให้กันฮักป่ายมัน
บ่แม่นเกี่ยวดำมันของมันเอามาให้เฮาไว้ มันดื้อมา ตอนนี้นายสงสัยบ่มาอยู่เหมือนพี่น้อง
สู้หามันแน่
พักผ่อนอ่ะตอนเช้าสิโทรหาเพิ่นอยู่ ให้เพิ่นออกมากินให้เพิ่นออกมากินอันปลาหมึกนำพี่น้องซื้ออันปลาหมึกกับกุ้งมาว่าเพิ่นสิมา
มัน
เฮ็ดเป็นแถวแบบคือแม่นี่จะทำบ่
ไม่ได้ก็ได้
เวลามา
ไม่ก็ได้อย่าเอายังเด้ กระเทินเห็นเป็นกับที่เจ้านี่ถอดมันเที่ยงเลย ธรรมดามันเที่ยงนี่เป็นกับ
มันเพียงไหนเขาเป็นคำ
เอาจับเอาจับกลับมาตรงนี้แล้วก็ถอดใส่สักก้อนหนึ่งกำในวิเทียนจับจับกลับมาช่องก็ถอดใส่อีกไอ้เพียงตั้งช่างก็ถอดใส่อีก
เป็นอ่อนบ่
มันบ่อยากแลนน้ำค่าซ้ำมัน
โอ้ อันนี้เห็นหัวสี่ฟุต
เฮ็ดเป็นกำคือเก่าเนาะพี่น้องย้านฝนตกห่ำ
หัวสี่ฟุตสี่พี่เดียวโอ้เพราะว่า มัดเขาอีเงี้ยมัดเขาก็บ่อย่างเงี้ยนี่รวมน่ะ
โยแห้งโตกับแห้งอันนี้
นี่ตัวที่มันดึงก็มันดึงไม่ได้เอ๊ะอยู่หักรวมมือเก่า มันเก็บนะมันน้อยนึง มันจะเก็บไล่เบียวันเก็บเก็บสองเบียสามเบียนะพอแหละ แล้วมันเป็นยังไงวะ
นี่กูมาเบียดมันนี่เลยบ่
ไม่ได้แต่ บอกเขาเป็นยู ตัวหายนวลมาอยู่ บอกว่า บอกว่าเขาเลย
น้องหลังจากเกี่ยวข้าวขึ้นมาเบิ่งหม้อ <laughs> ไผ่จนเบิดเบิ่งสีน้ำสุกแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้นะค้างไว้ เอา
เอาออกแล้ววะ
เอาออกแล้วแม่
อือ
เดี๋ยวเอาออกมาใส่จาน
โอ้สีมันก็บ่อันนี้เนาะ
ออกไป
เพราะว่ามันบ่สดเนาะพี่น้องหนังมันเปื่อย
อะไรเที่ยมาหน่อยแท้เฮ้ย
เอ้ามันหดเนาะเจ้าก็ได้
อีหอดสามมือแห้งเบิดเลยแหละ
นี่แหละ
มันหดเนี่ย อ้าวแม่
ธรรมดาเขาลวกเอาเสือคนดึกต้มจน
ระวังเด้อ
มันจังบ่แล้ว
ต้มจนเนี่ย
มันจังบ่แล้วเด้มันจังมันจังกุดๆกิดๆเวลาเรากินนะมันจังกรอบ
อ้าว
นี่
อ้าว ตรงนี้น่ะ
นี่เนาะพี่น้อง
เจออาหารทะเลอีกแล้ว
ขึ้นจากเกี่ยวข้าวแล้วก็มาเฮ็ดกินเด้อพี่น้อง
ตัวมันเด้อนะ
ส่วนพ่อใหญ่บุญกวมสิลงมัดข้าวเนาะบัดใกล้สิขึ้นแล้วสิโทรหาสนีนายออกมากินเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิออกมาหรือบ่เฮาก็แล้วไปให้หนึ่งเนาะให้เกี่ยวข้าว
พอตัวมันอันนั้นพอตัวมัด
มาลงให้นี่อีกเนาะพี่น้อง เกี่ยวอันตามทางคนไปก่อนเนาะเพราะว่ามันโกงลงตามทางเวลาคนย่างมันสิอันนี้กับแข้งกับเจ้าหมากมันหล่นไปเบิด กับเจ้าพา โอ้ ครึ้มเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งโงน
โอ้ยอย่าตกเด้อมึงเอ้ย
บ่ตกใครอยู่พ่อใหญ่บุญกวมลงไปมัดแล้วบ่มั่นใจเนาะพี่น้อง มัดแล้วก็สิกู้ ยังเกี่ยวต่อเด้อพี่น้อง เฮ็ดเป็นกำ เอาเอาเด้อพี่น้อง คืออย่างเดียว เอา ไปพี่น้องขึ้นเนาะบัดนี้สวยแล้ว แดดมาแล้วบ่ย้านฝนตกแล้วบัดนี้ ลมเด้อพี่น้องแดดหาก็ออก คือกินข้าวเที่ยงเนาะซันนี่ไหนคือบ่มาพี่น้องเว้ยนะสงสัยไปเกี่ยวข้าวซอยหน้าแม่ย่าเนาะพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ ของ ของเครือลมเลยพี่น้องเอ้ยมาแต่เบิ่งกล้อง พี่น้อง ขึ้นมาแล้วก็มาเตรียมเด้อพี่น้อง โทรหาซันนี่ไนท์ซันนี่ไนท์บ่ออกมามาซอยหมึกเนาะ นี่ อันนี้ก็คืออันเกี๊ยบข้าวเที่ยงเลยพี่น้อง <laughs> ของแก้มกับข้าวเลย นี่แต่แม่ใหญ่ปอก ซอยหมึก หมึกกับกุ้งอยู่นำเดียวกัน ตีกันโลด นี่ โทรหาสนีนายกับสนีนายก็บ่ออกมานะพี่น้อง ซอยใส่อันดามสากได้อพี่น้องเฮาบ่มีเคียง
เคียงรุ่นใหม่
เด้ดามสากนี่ก็ได้
ได้คือกันแหละ บ่ไม้
สากแล้วมันแห้งค้างมันลงจานเลย นี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่ไร่อยู่นา เฮ็ดแบบง่ายๆแล้ว กินแบบง่ายๆ ปลาหมึกหนูมันจะตึกอันนี้น้องบ่แม่ <laughs> ตึกสะดุ้งอันนี้น้องบ่จ้ะ นี่นะพี่น้อง
แจ้งแจ้งบ่แจ้งเด้อ
ซอย มือกลองจำเป็นเด้อพี่น้อง
ตามือกล้องก็มั่วๆอยู่
ปลาหมึกบ่สดปานใด
บ่สดก็กินได้ มันบ่คืออยู่ทะเลได้เอาขึ้นมาสดๆน่ะ
ได้เบิดนะฮะ เราบ่ตี ตีแต่บ่มีกิน ตีแต่บ่มีกินเท่านั้น เอาพี่น้อง อืม มีแจ่วมันพอเนาะพี่น้อง แจ่ว ซอย เกี่ยวข้าวได้จักไร่ก็แม่นไปหนึ่งสอง
ได้สี่
ได้สี่ไร่พี่น้องคาบสาม ทับอิฐแม่ใหญ่มันกลัวไปมัดเขาไว้ย้านฝนตกเวลาแดดมาก็เลยปาตากเนาะพี่น้อง มาก็สิไปลงดอกมื้อเช้า ย้านมันตก ซอยเบิดบ่แม่นหรือว่าบ่แล้วยังซอยอีก
บ่เบิดก็ได้เอาไว้แน่เออป้ามัน ป้าตัวนั้น
แบ่งให้เที่ยงนำนะ มื้อซอย แบ่งให้ซุมเด็กๆเที่ยงข้างข้างๆนำนะพี่น้อง
แข็งอยู่บ่ล่ะ น้ำลายแตกเลยเด้อ
อ่ะ ซอย อาหารเกิดมื้อนี้ อาหารทะเลเกิด
กระปูเด้
กระปัวจีปูกันนะ
อืม
จีปู พี่น้องกระปูก็ ไข่สิบ่ไหม จีข้างๆเนาะ เบิ่งถ้าเตรียมห้ามหีบก่อน
มีบ่มีนะพี่ ทีมสโลดบ่ละก็ขีบขึ้น
มันไหมยากๆเลย
เอาไว้ไม่ขีบมันนั่นน่ะ
หมดเนาะ ที่งามมากไหม
งามนานแล้ว
นี่พี่น้อง เออหันก่อนลงมือกล่อง มือกล่องอีกซูมไกลๆพี่น้อง
บ่เห็นคนนะเห็นแต่มือเขี่ย
นี่ นี่ให้เบิ่ง ได้ละ
อืม
พริกดูๆได้ไหมได้แบบมันนะไหมหน้าเหมือนพริกบ่ทัน
จีกับปูน่ะไผ่หมอด จีป่าน่ะไผ่มาเพิ่น
จีกับปูไฟหมอนจีปลาไฟหมาวะ
ไผ่ลุก แล้วน้ำมันมันย่อยใส่อะก็หมด
นี่ อืมพี่น้อง มีอาหารทะเลก็ต้องมีอาหารบ้านๆนะ อาหารทุ่ง <laughs> อาหารทุ่งนะบ่แม่นอาหารบ้านๆ พอบ่แม่ ส่ำนี้
พอแล้วตัวน่ะ
จักหน่อยมันสิไหม้เนาะ
อืม
ออกก่อน
ปีนตัวนั้นมัน
มา
ปลาหมึก
ซื้อหมึกมาถ้ามากินข้าวนำกันเด้อปะกินดา
อ้าวออกมันใหม่เลย <laughs>
อีกจักหน่อยแม่ข้างนี้ถ้าละสุก
นางเชื่องอยู่ด้วย
เออ
สุกแหละตัวนี้
ผลินได้ยืนแล้ว
น้องหน่อยมาด้วยกินข้าวน้องหน่อย อืม
แหล่กินอาหารทะเล
พ่อน้าแม่
พอแล้ว มันสุกเลย ข้าเดียวมันก็สุกแหละอันนี้ ถ้าตามสาวคามหน่อยก็ยังได้
นี่พี่น้อง
อันที่ตั้มบ่บัดนี้
บ่เป็นบ่ตาม
จำอ่องบัดนี้
อยู่ตามบ่ตาม
ลุย พี่น้องลุยเด้อบัดนี้
อืม ลุย
ของแกของแกะมีอันหยอดกระหยอดกระถินแล้วก็มีหมามันพร้อมนะพี่น้อง
อาหารทะเล
อาหารทะเลอย่างเดียวเด้อมื้อนี้นะ อันนี้อาหารห่วยบ่นี่นะ
พอ
มึงแน่มาหีบก็ได้
อืม อืมอืม
<laughs> ปิ้งปลาคอพี่น้องอาหารห่วย
เอามากินไปกินได้ กินกันนะ
ไม่กายซะโล
อืมจะเป็นเรื่องเสีย
นี่
รุ่นนี้นะ กินอยู่ทงเหรอมันก็แบบนี้แหละ
มาเด้อพี่น้อง
ของอยู่ทงไห้ทงหน้า
อืม
ได้สิแล้วครับเผือก
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
บ่แล้วเอามา
มะเขือก็มี
อืม
แล้วกัน
แล้วอืมเจียวตัวอะไร
มาพี่น้อง
อันเด้ต้นก็นั่งอันส่งอันนี้นะ
เจียว
ได้เลย
นั่นส่ง
ตัวนั่นนั่น
ได้เลยได้เลย
กู
แม่นตี้อ้าวนอนอยู่ในโฮมน่ะ
มาพี่น้องกินข้าวเด้อ
ยังมาบอก
ค่ะลุงค่ะ
น้องน้อยมากินข้าว
เอากลับมา
พยาบอกแล้วว่าเรากินบ่เป็นแล้ว
เอ้ยเราบ่เคยกิน
อืมอืมอ่ะ
มายังหน่อยมาคืนทางเพจ
อืม
มาคืน
อืมบาย
ยามเกี่ยวข้าวเจ้าคือบ่มาเกี่ยวเพิ่นว่าเขาเปล่าเพิ่นน่ะ
เบิ่ง
เป็นว่าก็ปลาเพิ่นนั่นนะ
โอ้ย คือหากันมาเกี่ยวได้เพิ่นว่า
เห็นอยู่บ่พี่น้อง
ดู
กินกับข้าวเหรอ
แจ้งเมื่อเมิด
เดี๋ยวอเมริกาเนาะ
กินอาหารทะเลกับข้าว
กินบ่เป็นอาหารทะเลบ่เคยกินเทื่อ ปุ่นปุ๊บเลย
ว้าว
อืมอร่อย
ให้มันหน่อยแจวหน่อยเด้อ
อืมอืม
แม่กะทินนอนน่ะตำหุงน้ำไข่อยู่
เดี๋ยวถิ่มลงทางนั้นเด้ออันนั้นมันน่ะ
เฮ้ยตับปุ่น
กลางมันน่ะกองไว้เมียง
ไปลงต่ำให้เนาะ
ยอดมันเลยครับ
เนาะมันคักกว่าเนาะมันคักกว่าหมามันอยู่ กุ้งสดเรียวถือว่า
เรือกับมัน
ก๋วยจั๊บเนื้อเผ็ดสดสุดเลย
พี่น้องหลังจากกินข้าวแล้วสแลก็สิพักผ่อนเอาแห้งเนาะไว้ลงหาบข้าวตอนแลงเลยพี่น้องจักหน่อยพ้นมาเนาะ <laughs> สิได้หาบข้าวแล่นหนีพ้นเนาะพี่น้องตอนกินกะสแลก็บ่ได้ถ่ายยาวเนาะพี่น้องเพราะว่า ซุ่มแซวหลายคนเนาะมาเว้าโอ้ลมกันย้านมันยัวเยียแหน่เนาะพี่น้องสแลก็เลยถ่ายน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องวันนี้ก็เลยสิมัน กินแล้วก็สินอนพักผ่อนเอาแห้งไว้หาบข้าวเนาะพี่น้องก็สิได้จบคลิป ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจสแลในเด้อ บ๊ายบาย สบายดี